แต่ผู้นำคือน้องๆอีกกลุ่มหนึ่ง พี่ไม่ได้สร้างผู้ตามพี่บอกอะไรเขาต้องทำตามไม่นะคะพี่จะสร้างผู้นำก็คือ พี่จะโยนโจทย์เขาว่าคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ ให้เขาเก่งให้เขาพัฒนาเขาแชร์ความคิดเห็นขึ้นมา คือเด็กทุกคนที่เขาทำอย่างกลุ่มของวายเนี่ยคือตอนนี้ของพี่วิสาหกิจชุมชนของพี่จะมี2หน่วยงานที่ควบคุมนะคะก็คืออย.นี่ควบคุมเรื่องของอาหารทั้งหมดเรื่องของกล้วยเรื่องของการแปรรูปต่างๆแต่อีกกลุ่มนึงคือสัมปทามิตเขาจะควบคุมเรื่องของการผลิตสุราทั้งหมดเลยนะคะ และกลุ่มของวายก็เหมือนกันพี่จะบอกพี่จะสมมติว่าเราก่อนหน้านู้นนะคะที่พี่ทำนะรู้ไหมว่าพี่หลงทางพี่เอาไวน์เนี่ยทำไวน์ไปยึดถือไวน์ต่างประเทศที่เป็นองุ่น ปีแรกทิ้งอย่างเดียวทิ้งอย่างเดียวไปอ่านตำราทุกไหน มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ แล้วมันคืออะไรเส้นทางตอนนั้นคือมันคืออะไรมันทำไม คือหัวใจที่เราไม่ยอมแพ้ค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะคุณจะต้องเรียนรู้จากสิ่งที่คุณทำเองดีที่สุดไม่มีตำราอันไหนที่จะมาบอกเราว่าคุณทำอย่างนี้นะคุณทำอย่างนี้คุณทำแม้แต่ทำตามตำราแล้วไม่มีทางประสบความสำเร็จค่ะคุณต้องลงมือทำลงมือทำคือประสบการณ์คือสิ่งที่เราก้าวไปอีกจุดหนึ่งที่คุณจะคิดไม่ถึงว่าทำไมเรามาถึงจุดนี้ได้นะคะอ่ะอันนี้คือเรื่องของหนึ่ง เรื่องของการบริหารของพี่คือพี่สร้างผู้นำแต่พี่ไม่ได้ให้พวกเขาเป็นผู้ตามนะคะพี่ไม่ใช่ผู้นำแต่พี่ให้แนวคิด แนวการผลักดัน ให้อะไรหลายๆอย่างที่เด็กเขา ต้องการที่พัฒนาด้วยตัวของเขาเอง นะคะแล้วก็อันที่สองคือเราต้องรู้จักขอความช่วยเหลือ สมมติว่าพี่มีปัญหาเรื่องพี่ผลิตอันเนี้ยทำไมพี่ผลิตอันนี้ว่าทำไมมันถึงเสียไวทำไมมันถึงเหม็นหืนว่าทำไมมันเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย หน่วยงานเยอะแยะเลยค่ะตอนนี้พี่อยู่กับหน่วยงานกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะพี่เกิดมาจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม พัฒนาชุมชน อุตสาหกรรมจังหวัดพาณิชย์จังหวัดทุกหน่วยงานเอาทุกหน่วยงานเลยค่ะเพราะทุกหน่วยงานเขาทำหน้าที่ไม่เหมือนกันอย่างกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเขาจะถนัดเรื่องของการแปรรูป เวลามีโครงการอะไรพี่จะแปรรูปแล้วอย่างที่พี่บอกเราต้องรู้จัก รู้จักขอความช่วยเหลือ ไม่ว่าฉันทำอะไรไม่สำเร็จ ฉันต้องงมไม่ใช่นะคะ เราต้องรู้จักเราต้องหาทางเครื่องมือที่เป็นทางลัดของเราค่ะ ให้ได้เยอะที่สุด อันนี้คืออย่างคำถามก็คือว่ามีอะไรที่ช่วยผลักดันตรงนี้ นี่ค่ะ หน่วยงานราชการต่างๆอย.นู่นนี่นั่นนะคะ และเดี๋ยว หลาย ๆ หน่วยงานเลยค่ะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวกับสิ่งที่เราเจอปัญหา เราต้องเรียกร้องให้ได้ค่ะ เพราะฉันคือวิสาหกิจชุมชน ฉันต้องการผลักดันเกษตร และฉันต้องการสร้างแรงงานในชุมชนค่ะ อันนี้คือสิ่งที่พี่อ้อยจะยึดไว้